อาโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะครับผมและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin ใหม่ของน้อง Yan กันนะครับผมเป็นกิจกรรมการเติมปุ๊บเพราะเราซื้อ skin นี้ใช่ไหมเราก็จะได้คูปองนะกลับคืนมาเว้ยและจะบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยอยู่นะครับผมดูอลังการดูเท่มากๆเลยนะครับผมนกกระเรียนสีเขียวปี๋เลย <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่น Yan กันนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะตุ๊บหรือจะปังเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับเจอห้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเลือกตัวที่เป็น Yan นะฮะเดี๋ยวก่อนนะ Yan ต้องป่าเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่ป่านี่คือเราเป็น Yan ที่แบบว่าไก่กาอาราเล่มากนะครับผม จะบอกว่าเปิ้ลเนี่ยเล่น Yan ไม่ค่อยเป็นนะครับผมนะถ้าเกิดว่าฝีมือกากเช่นไรเนี่ยก็ขออนุญาตขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับเมน Yan นะฮะ <laughs> เพราะว่าฉันเล่นไม่เป็นจริงๆว้าวทีมเราก็เลือกตัวได้เยี่ยวอยู่นะคือเอนโซโรมก็น่าจะได้อยู่มั้งแล้วก็เรียวมะแล้วก็แวนเดี๋ยวนี้แรงมากนะครับผมแล้วก็ซาต้าอุ๊ยเก๋สุดๆฝั่งนู้นนี่น่าจะถึกน่าดูนะครับผมแต่ว่าเราก็จะพยายามเล่นนะครับไม่ให้แตก <laughs> เกมเริ่มแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเดินตรงป่ากันดีกว่านะครับผมเพื่อที่เราจะได้ฟาร์ม แล้วจะบอกว่าเนี่ย Yan skin นี้เนี่ยเขียวปี๋มากเขียวอะไรสุดๆเขียวมากๆเลย อีโกเลมแกมฟ้ามึงต้องโดนกูตบนี่แน่ตบหน้าตบหลังตบหน้าตบหลังตบตบ เจ้าซาต้าได้นะครับผมได้ First Blood ก็ถือว่าดีอยู่เลิศอยู่ มึงด้วยอีโกเลมแกมแดงมึงก็ต้องโดนตบนะครับผมนี่แน่ตบหน้าตบหลังแล้วก็โดนต่อยหาไปเลยจ้าวายโอเคเราได้ของป่ามาแล้วเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เราก็เอาอีนี่กันเถอะมาออกรองเท้านะครับเราจะได้บอกว่ากันซีซีอะไรได้เนาะนี่เนี่ยอีลิงต้องโดนตบนะครับต้องโดนตบนี่เนี่ย ตุยไปเลยตุยไปเลยอุ๊ยข้างล่างมีการบวกกันเดี๋ยวเราต้องจัดการนี่แน่เปิด ulti ก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปอ้าวอีห่าแล้วลากเข้าไปทำไมล่ะนี่แน่ตีก่อนเอ๊ยแวนได้เฉยเลยอะทำไมเราไม่ได้อะเมื่อกี้เนี้ยเดี๋ยวก่อนนะอีพวกนี้เดี๋ยวมึงต้องโดนลากมันมานั่นแหละดีมากนี่แน่ขอตีหน่อยขอตีหน่อยโอ๊ยทำไมไม่ได้อีกแล้วอะได้แต่ assist อะอีพวกนี้นี่คือแบบเก่งจังเลยโอเคเดี๋ยวเราต้องการที่จะเอามังกรกันนะครับผมนี่แน่มังกรต้องเป็นชื่อเรานะครับเพราะว่ามังกรเนี่ยเป็นของเรานี่แน่อ้าวอีห่าแย่งกูเฉยเลยอีแวนอุ๊ยอย่าบอกนะว่าเอาอีด้วงกันน่ะแกอีด้วงตายโอ้โฮ my god ทำไมทีมเราเก่งจังเลยลากมันมายังไงนี่แน่ต้องโดนนะครับผมนี่แน่ตบไปเลยครับผมว้ายได้คิวแล้วอีห่าได้คิวแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเราไปฟาร์มป่ากันก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะได้แบบว่า เกิดนะครับ อุ๊ยเรียวมะจะไหวไหมน่ะโอ้ยตบกับอีสกัดอยู่ช่วยใช่ไหมมาเลยเดี๋ยวก่อนจะช่วยหานี่แน่เปิด ulti ครับผมนกกระเรียนตีนี่แน่ตีตีโอ้ยอีกนิดเดียวเองอะอะไรอะมึง flicker หนีอุ๊ยอีนี่มันน่าเก่งโอ้ยยังไงยังไงยังไงออกมาสิบินมาสิบินมาสิอีด้วงยังไงจ๊ะเออบินอย่างนั้นแหละดีมากนี่แน่ขอตีหน่อยขอตีหน่อยนี่แน่ขอตีหน่อยฮึฮึนี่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 อ้าวเอาจะหนีไปไหนฮะคิดว่าแกหนีพ้นเหรอคิดว่าแกหนีฉันพ้นงั้นเหรอนี่นี่แน่อีเวนวายตายไปเลยบ๊ายบายอุ้ยอันนี้เราได้ Dark Slayer ด้วยมาเรามาเอา Dark Slayer กันก่อนนะครับผมอุ้ยทีมเรานี่เราก็เลิศเก่งอยู่นะเลิศเก่งคือขนาดเล่นแหยนไม่เป็นนะเนี่ยทีมเราก็ยังเก่งกันอยู่ <laughs> กูให้เขาแบกนะครับผมอีหอยเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอีนี่ต้องเป็นของฉันอี Dark Slayer ต้องเป็นของฉันเออชื่อเราคือพวกเราหล่อ ตุ่มเตียมอ้าวเจอคนหลงป่าด้วยว่าเจอคนหลงป่าเออจัดการมันนี่ไงปีกนกกระเรียนอุ๊ยอีห่าบังหน้าอุ๊ยเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวอียอนหนีเดี๋ยวได้ไงอีดอนอียอนอียอนอียอนโอ้ยไม่ได้อ่ะอีพวกนี้ก็บินกันเก่งอีซาต้าไงขี้ลาดโอ้ยโอ้ยยังไงโอ้โหโอ้โหยังไงครับยังไงเออตีมันจัดการมันกระทืบมันเออสุดยอดมากครับเรียวมะเก่งสุดๆอีหอยกูไม่ได้ฆ่าใครเลยเมื่อกี้ ตรงกลางเขาจะบวกกันไหมอะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราต้องรอก่อนอุ๊ยเขาจะบวกกันไหมอะอุ๊ยระวังนะแกแกระวังนะเออไปอย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นแหละไปอย่างนั้นแหละเออดีมากครับยังไงอุ๊ยโอ้โฮซุปเปอร์ไซย่าอะไรครับซุปเปอร์ไซย่างั้นเหรอต้องโดนนะครับอุ๊ยทำไมกูไม่ฆ่าใครไม่ได้เลยอะไรอีสกัดโอ๊ยเออยังได้อีสกัดอยู่นะครับผมอีพวกนั้นจะไปไหนฮะอีพวกนั้นจะไปไหนโอ๊ยมันบินเข้าบ้านไปแล้วอะมันหน้ามันโหนกเก่งอีด้วงนี่ก็ไวเหลือเกินเนาะอุ๊ยโอ้โฮ <chuckles> อีนั่นโดนแผลงสอนยอนเดี๋ยวก่อนนะเราต้องเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมนะเพราะว่าเราจะได้ดันป้อมยังไงครับอี creep มันหน้ารถถังตายไปเลยครับผมวายโอเคเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าไปสิเร็วๆเออเข้าไปเสียอุ๊ยตรงข้างบนข้างบนมีการบวกกันเกิดขึ้นมาเลยครับเออยังไงนี่แน่ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอมารุมมาตุ้มหน่อยเอออุ๊ยๆๆเดี๋ยวๆๆๆๆๆๆกูจะตายอุ๊ยกูจะตายกูจะตายเดี๋ยวๆๆๆๆๆอย่าๆๆอุ๊ยๆๆๆๆอื้อฮือ ตายเลยอีหอยมันหน้ามันโหนกไปบวกไงเพ้อเจ้อ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนน้องแหยนกำลังไปโอ้ยอีห่าอย่าเพิ่งพากันตายนะนี่ฉันกำลังมาแล้วเออยังไงเออดีมากอะไรครับอีนี่มันน่ะนี่แน่นกกระเรียนนี่แน่ตบก่อนครับผมยังไงนี่แน่เออยังไงยังไงอุ๊ยเดี๋ยวๆๆๆๆอีสกัดไปไหนแล้วอีสกัดไปไหนเออดีมากครับผมอีหอยกูไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยงงนี่แน่ปาไปก่อนครับผมเออเข้าบ้านไปเข้าบ้านไปนี่แน่ตีป้อมก่อนนะครับผมตีป้อมจังหวะนี้ป้อมต้องแตกอะไรครับอีด้วงจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมเออตีมันเออยิงมันยิงมันเก่งมากแวนโอ้ ยังไงจ๊ะตอนนี้ทีมเราเลิศมากตอนนี้อุ๊ยอะไรอีด้วงเดี๋ยวก่อนอุ๊ยอะไรมึงขู่เหรอขู่เหรออ้าวมีหน้าเข้ามาทำไมจ๊ะยังไง อุ๊ยเดี๋ยวๆๆๆเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมอุ๊ยๆเดี๋ยวๆๆๆๆฉันไม่กล้าเข้าว่ะแป๊บหนึ่งเออมันพากันบวกกันหรือยังยังไงครับประจันหน้านี่แน่นกกระเรียนยังไงครับนี่แน่ของกูของกูเออของกูครับผมอุ๊ยโอ้โฮๆพลังมหาศาลมากอีหอยพลังมหาศาลทำกูเกือบตายได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอ้โฮแกอ้าวอีเรียวมะตายห่าแล้วล่าสุดเดี๋ยวก่อนนะไปไหนเออปลาเออดีมากยังไงครับขอหน่อยขอหน่อยของอีนี่ขอหน่อยโอ๊ยอีห่าตุยเลยอะโอ๊ยอย่าบอกนะว่า end เลยอะเฮ้ยจะ end จริงๆเหรอจะไม่ให้ฉันเกิดเลยเหรอฮะจะไม่ให้ฉันเกิดก่อนแล้วเข้าเฟรมได้เลยเหรอ โอ๊ยมันฆ่ากันหมดแล้วว่ะอีพวกนี้ได้ต้อง end แน่เลยชัวร์แน่ๆนั่นไงว่าแล้วเห็นไหม <chuckles> จะไม่ให้กูเข้าเฟรมเกิดก่อนเลยเหรออีหอยโอ๊ยชนะแบบงามๆจ้ะไปเดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันก่อนนะครับผมว่าเราได้เท่าไรกันเนาะเออเราจะได้ดูกันแบบจุๆใจๆแบบจุกๆเมื่อไหร่จะออกเปล่าเนี่ย หือ เอาจริงๆแหย่เนี่ยก็เล่นง่ายอยู่นะแต่ว่าฉันเล่นไม่เป็นเองงง เออได้เหรียญเงิน fighter ก็ถือว่าเลิศอยู่ปกติเป็นป่าใช่ไหมอ้าว MVP ก็คืออีแวร์นะครับผมเอาไปเหอะเอาไปเลยคนนี้เล่นดีอยู่นะกดถูกใจก่อนกดถูกใจก่อนนะครับผมกดถูกใจให้ทุกคนเลยไปต่อจ้ะไหนดูซิ โอ้โฮได้ที่โหล่เหรอเนี่ยก็ยังหล่ออยู่นะครับผมยังหล่ออยู่ เป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin ใหม่ของน้องแหยนนะครับผมจะบอกว่าอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผมถึงแม้ว่าเราจะซื้อแล้วเนี่ยเราก็ได้คูปองกลับมาด้วยเนาะแค่ login ตามที่วันที่มันกำหนดเนาะอีห่าพูดจะไม่ออกเลยเนี่ยโอเคไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย เท่เหลือเกิน